สวยใช่ไหมคะ สวยเกินไปเหรอคะ สวยเยอะไหมคะคุณพระ
ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูชั้นหนึ่งกันนะคะน้ำตกแม่ห้วยขมิ้น
เกือบละ
ออกค่ะ ทุกคน ขาลงไปดูอะ ชิวๆ ก็ขากลับ โอ้ย พักเหนื่อย ไป ลุย โอ้ยเหนื่อย
เราไหวแล้วเรา
ไม่เป็นไร ไม่ไปนะ เกือบไปเลย
เราให้ฟังเสียงธรรมชาตินะจ๊ะบนไปด้วย และที่นี่ก็คือน้ำตกแม่ห้วยขมิ้นนะ ใครจะมาก็แนะนำชั้น 4 ชั้น 3 ชั้น 2 ชั้น 1 แค่นี้พอนะจ๊ะ ทางที่มาก็จะเป็นแบบนี้นะเธอ มันไกลมาก 40 กิโลจากน้ำตก
ไปไหน
ไม่รู้
เราจะไป นี่เราจะไปเขื่อนศรีนครินทร์แล้วก็เราไปน้ำตกเอราวัณ
ไปแม่ขมิ้น
แล้วก็น้ำตกห้วยแม่ขมิ้นใช่ไหมครับ น้องกาย
ครับ
ใช่ไหมครับ อ้าว มาครึ่งทางแล้วไม่รู้ได้ไงอ่ะ
ถามตะวงเอา
ถามตะวง ตะวงวันนี้เราไปไหนคะ
ไปประเทศเขมร
ไป <laughs> เอ้ยเอ้ยคุณเล็กหัวเราะไปไหนคะน้องแก้ว ไม่รู้โอ้ วันนี้ตอนนี้กำลังขึ้นเขื่อนศรีนครินทร์ใช่ไหมคะน้องเกล
ยัง
อ้าวยังเหรอ เอาเหรอ
เดี๋ยวตอนขึ้น
ยังไม่ได้ครึ่งทางค่ะยังไม่ได้ครึ่งทาง
เดี๋ยวเขื่อนศรีนครินทร์
อ๋อ
เด็กน้อยจะไปประเทศเพื่อนบ้าน <laughs> อันนี้คือสันเขื่อนศรีนครินทร์นะคะ แล้วก็มาถึงบนบรรยากาศบนสันเขื่อนแล้วเขียวชอุ่มสวยมากกับสีน้ำใสๆก็มาเจอกับนางแบบสวยๆ คนนี้สวยไหมไม่รู้เหมือนกันนะ สวยค่ะ สวยตอนอยู่คนเดียว <laughs> คติประจำใจคือสวยตอนอยู่คนเดียวจ้ะเขื่อนนี้จะเป็นการเก็บภาพสวยๆมาให้ดูมากกว่านะคะไม่ค่อยได้ถ่ายคลิปเท่าไหร่ถ่ายแต่ภาพค่ะภาพปีนป่ายไกลไปทั่วและนี่ก็คือหนึ่งที่กับเขื่อนศรีนครินทร์จ้าจะเป็นนี่ค่ะ จุดนี้คืออะไรอะไรกันไปไหนกันเอ่ย ไปไหนกันนะไปไหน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 จ๊ะเอน้ำตกเอราวัณไงจ๊ะเจอคนสวยคนเดียวอีกแล้วโอ้ยตาย
ซ้
แป๊บนึงนะฟ้าต่อเท้า
ขี้เกียจพากย์ให้ฟังเสียงธรรมชาติมั้งจ้ะและจุดตรงนี้ก็คือจุดชั้นที่1นะจ๊ะทุกคนนักท่องเที่ยวเยอะมากต่างชาติเยอะใส่บิกินี่เล่นน้ำพันนี้โอ้ยฉันอายอายแทนเอาเท้าแช่น้ำไม่ได้เลยจ้ะปลามันตอดจ้ะเขาเรียกว่าสปาเท้ามันจะกระจีอะกระจีมากแล้วผู้ชายก็ชวนฉันไปชั้น4ฉันก็คิดว่าสบายสบาย
กำลังจะไปชั้น4ใช่ปะ
ใช่
ชั้น4กี่ร้อยเมตร
266 เมตร
266 เมตรโอ้ยวันนี้ตายตายตายเดินแย่เลย มันปีนไปแบบนี้
ดูสภาพหน้าอีป้า อีป้าเริ่มท้อแล้วอีป้าก็เกาะบันไดทับคลานขึ้นเลยจ้ะดูต่อไปนะจ๊ะ
Sorry sorry
Sorry.
เห็นอีป้าคลานขึ้นกันไหมคะขำมากแต่พอผ่านจุดนั้นมาได้ตรงนี้คือหายเหนื่อยแล้วฉันก็ปีนป่ายอีกแล้วค่ะทุกคนปีนป่ายก็ถ่ายรูป
4ค่ะชั้น4ทุกคน
แต่ภาพมันสวยทุกรูปอะมันก็ต้องยอมนะฉันก็เก็บภาพไว้เป็นที่ระลึกจ้าว่าฉันถึงชั้น4จ้าน้ำตกเอราวัณมี7ชั้นนะจ๊ะถ้าใครไหวไปต่อได้เส้นทางเข้ามาคือเขามีรถกอล์ฟบริการนะจ๊ะทุกคนไม่ต้องเดินให้เหนื่อยนะค่าบริการรู้สึกจะ20 บาทนะคะท่านละ20 บาทมีค่าเข้าด้วยนะน่าจะ70 บาทเราไม่ได้จ่ายเองเลยจำไม่ได้ที่ต่อไปคือเล่นของสูงอีกแล้วจ้าสกายวอล์กนะเธอฉันน่ะเป็นคนกลัวความสูงมากแต่ทำไมฉันต้องมาที่แบบนี้แต่ไม่ต้องปีนขึ้นไปนะก็มีลิฟต์จ้ะมีลิฟต์ให้ขึ้นลิฟต์ระดับความสูง4ชั้นนะจ๊ะเธอฉันน่ะตื่นเต้นอยู่ฉันเลยไม่ได้ถ่ายในลิฟต์ให้ดูกันว่ามันขึ้นยังไงนะแต่ขอบอกว่าขึ้นมาบนนี้ถ่ายรูปสวยมากจ้าเขามีค่าบริการ60 บาทนะจ๊ะรวมค่าบัตรและค่ารองเท้าด้วย
เอาหันมา หันมา มัน
นี่ละจ้าที่ว่าถ่ายรูปแล้วสวยนะ และรีวิวที่สุดท้ายของคลิปนี้ก็คือสวนเมเปิลจ้า มีค่าบริการเข้าท่านละ150 บาทนะจ้า แต่เรากินบุฟเฟ่ต์ลำไยได้ไม่อั้นเลยนะ รายละเอียดของสวนเมเปิลเราลงไว้ให้คลิปที่แล้วแล้วนะ ตามไปดูกันคลิปก่อนหน้าด้วยนะจ๊ะ ถ่ายรูปแล้วออกมาสวยมากนะจ๊ะ ไม่ใช้เอฟเฟกต์ใดๆทั้งสิ้นและนี่คือทริป 3 คืน 2 วันของทริปจังหวัดกาญจนบุรีที่เรามากัน ในส่วนของกล้องที่ถ่ายคือ iPhone 13 และในส่วนของคลิปเราก็จะใช้กล้อง DJI Osmo Action Pro 5 นะจ๊ะ มาบ๊ายบายกันแค่นี้แล้วเนาะ